ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจัดพิธีวันสถาปนาครบรอบ สิบหก ปี มอบรางวัลเชิดชูเกียรติราชมงคลสรรเสริญ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดพิธีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาปีที่ สิบหก ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รองศาสตราจารย์ศิลป์สิริสง่าจิตผู้ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา วางพานพุ่มสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติราชมงคลสรรเสริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาและศิษย์เก่า ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัย ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
โจไบเดนเผยภารกิจแรกหลังรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ยี่สิบ มกราคมนี้ เตรียมยกเลิกโครงการท่อส่งน้ำมันแคนาดาสหรัฐ นายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าภารกิจแรกที่จะทำหลังรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้คือการออกคำสั่งให้ยกเลิกโครงการท่อส่งน้ำมัน Keystone เอ็กซ์ แอล มูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์ เชื่อมโยงระหว่างจังหวัดแอลเบอร์ตา แคนาดา กับรัฐเนแบรสกา ทางภาคกลางของสหรัฐ เป็นระยะทางกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร หลังกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในอเมริกาเหนือต่อต้านโครงการนี้มามากกว่า สิบ ปี ก่อนหน้านี้รัฐบาลอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาได้ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญคัดค้านมติของสภาคองเกรส เพื่อให้ระงับโครงการก่อสร้าง จนกระทั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาบริหารประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ออกคำสั่งในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง ให้เดินหน้าโครงการต่อ นอกจากนี้นายไบเดนยังให้คำมั่นว่าสหรัฐจะกลับไปเป็นภาคีกับสมาชิกของสนธิสัญญากรุงปารีสว่าด้วยการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก หลังนายทรัมป์ถอนชื่อสหรัฐออกจากสนธิสัญญาในเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ซึ่งนายไบเดนกล่าวว่านโยบายด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนที่สำคัญมากที่สุด รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี